ฝันว่าพ่อโสไปเที่ยวทางใดก็บ่รู้จักดอก
เอานั่งนั่งนั่งกัน
อืม
ครับ
บัดนี้ก็ไปแล้วบัดนี้
เอานั่งก่อน
นั่นเพิ่นถ่ายคลิปนำ
เออ พ่อโส
บอกพี่น้องทั้งบ้าน
เออ อันนี้เรียกพ่อโสฝันเมื่อคืนนี่แหละ พ่อโสฝันนั่น ว่า
มานั่งไกลกันแท้มานั่งใกล้ๆกันนะ
อืม
อ๋อ
เออพ่อโสฝันว่าแต่
เออ
ไปจักไปทางใดบ่ก็มากับแม่กายไปพากันย่างไป ย่างไปบัดนี้ไปไปพ่อผู้เฒ่านั่งอยู่ก็เลย กับเด็กน้อยนั่งเล่นอยู่ ก็เลยพ่อก็เลยว่าโอ้ไปเล่นน้ำยายกัน
แม่แม่กายว่าอยู่
ก็เลยเข้าไปเข้าไปบัดนี้เด็กน้อยมันไปเอานั่นตะกร้าของเล่นจักมันเอามาทางไหนบุ
เรียกนี่กัน
มาแล้วแล้วบัดมีเด็กน้อยนอนขดอยู่ในหันเขาเอามาถิ่มวางสิแหละเด็กน้อยเอามาเล่น
อืม
ฮัลโหล
อืม
บัดนี้พ่อเลยอยากได้
หนึ่งศูนย์เก้าแล้วก็
ก็เลยว่าให้ซาจะเอาไปเลี้ยงดอกเพราะ
การน้ำมันต์กับศูนย์เก้า
เพราะว่ามีลูกวางที่
อืม
บัดนี้ท่านได้โดน
แล้วก็ แปดเจ็ด
ท่านโดนนั่งอีกนั่งไปนั่งมา เขาเล็กน้อยมาอีก
แปดเจ็ดศูนย์เก้าแล้วก็เจ็ดห้า
เป็นผู้ใหญ่ก็ผู้ผู้อยู่ในตะกร้า ผู้นี้แล่นเป็นแล้วแล่นได้แล้วเขามาถิ่ม
อืม
พ่อก็เลยเห็นว่า พ่อจะเอาทั้งสองคนนั่นแหละ
อืม
ไปเลี้ยง
การน้ำมันต์ไม่ศูนย์เก้า
นิดหน่อยอ่ะ
เออเด็กน้อยผู้หนึ่งแล่นเป็นแล้ว
เจ็ดแล้วก็แปด
อันนี้พ่อก็โทรพ่อโทรก็เลยว่าผมจะเอาเพิ่นเลยว่า
แปดสี่ แล้วก็แล้วก็เจ็ดห้า
บ่จ้านบ่ย่านตำรวจจับบ่วางสิ
น้ำมันต์
อืม
บัดนี้บ่บ่ย่านดอกตำรวจเนี่ยบ่ย่านตำรวจจับดอก
แปดสี่เจ็ดห้า
ผมเองบ่มีลูกอยู่วางสิล่ะ
ห้า
บัดนี้ก็เลยว่า อันพ่อโถซื้ออัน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 เนี่ยซื้อเลขรถไปแล้วซื้อหนึ่งสองซื้อหนึ่งสองแปด
แปดสี่ศูนย์เก้า
ซื้อไว้แล้วเมื่อฝันแม่
อืม
บัดนี้กลับอันมันสิว่าอันนั้นพ่อสอเกิดพ่อโสบ่บัดนี้ล่ะ หาเจ็ดหาเจ็ดเจ็ดหามันก็เข้ากับเลขขันน้ำมนต์เพิ่น
เออเจ็ดไป
บัดนี้ บัดนี้ หาเจ็ดเจ็ดหานี่ก็ หาเจ็ดนี่ก็เลขอันอายุพ่อโสเนาะ
เห็นนะ
อืม
ฮะ
บัดนี้แต่ว่าเลขพ่อโสฝันเนี่ยพ่อโสตีตีใส่เป็นหาหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งตามอายุเจ้าของ
สามตัวบอก
อืม
พ่อสอ นั่นล่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาเบิ่งก่อน
ฝันว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นว่าได้เด็กน้อย ผู้หนึ่งผู้แรกนี่น้อยๆอย่างนี้ผู้ที่สองผู้แรกก็จังตุ๊กตานี่ไหม
อืม
แต่ว่าเป็นเป็นเด็กน้อยนอน นอนแข้งขดอยู่
อืม
บัดนี้ก็เลยเอาผมเลยขอว่าให้ผมเอาไปเลี้ยงซะผมวางสิผมจะเอาผมไม่มีลูก
อืม
บัดนี้ท่านโดนเขาก็มาถิ่มอีกผู้หนึ่งแลนได้แล้วดิบ่ใส่เสื้อผ้า
อืม
แลน บ่ใส่เสื้อผ้าแลนแลนอยู่ทั้งเตียงสิละ
อืม
เออว่า โอ้ยผู้นี้เขามาถิ่ม
สามตัวเจ้าจะได้เรียกกันน้ำมันต์บอกพระเจ้าเนี่ย เจ็ดยัง
อันคันเลขขันน้ำมนต์ก็คือว่าผมก็บอกไปแล้วล่ะกับแม่ไก่ก็บอกไปว่า
จ้าจ้าจ้า
ไอ้ศูนย์เก้าแล้วก็สี่ ตัวแปดสี่แล้วก็เจ็ดห้า
บางได้ก็
เลขขันน้ำมนต์มือเนี่ยมาแล้ว
ขันน้ำมนต์นี่ของของไผส่งมาจ้ะ
ของหลานส่งมา
เลขสามตัว
เข้าทุกงวด
แมนวังหันกับเขาวังหัน
ของเพิ่นสิแม่นบ่
วังหันกับวังหันกับมาแปดเจ็ดสอง
จับสามตัวก็เจ้านี่ขันน้ำมนต์เนาะ
อือ
ศูนย์เก้าสี่ศูนย์เจ็ดสี่แล้วก็ศูนย์แปดสี่แล้วก็ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้าสี่ศูนย์เจ็ดสี่ว่าท่าน
แล้วก็ศูนย์เก้าสี่ศูนย์เก้าห้าโอ้หลายตัว กันให้พ่อโสจับให้มันหลาย
ศูนย์เจ็ดสี่
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
ครับครับ
จ้าจ้า
งวดเมื่อกี้นี่กับเขาเนาะพ่อโส
ค่ะ
เขาเบอร์ก็จีเลยกับเขาคนยัง
ครับ
จ้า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 
ติดตามตาเลขสองเก้าหลายโพดคนบ่สนใจเลขอัน
ฮัลโหล
แปดเจ็ดสอง เพราะว่าพ่อโสก็ใหายไปว่าหันก็หายแปดแปดเจ็ดสองแต่ว่ายัง
มาจังได
อันบ่มีคนซื้อก็ก็สิมีคนซื้อแน่กับผู้เพิ่น ซื้อได้บ่สุดตัวเพิ่นก็สิได้ดอกงวดว่างหัน
มาไหนเนาะ
พ่อโสก็ซื้อ มาแปดเจ็ดสองแม่นบ่พ่อโสก็ซื้อสองเจ็ดแปดกับแปดเจ็ดเจ็ดแปดเท่านั้น
หืม ก็มีศูนย์
นี่บอกครับครับ
แม่นครับอันนี้ล่ะเลข อันนี้คือเลขขันน้ำมนต์ครับนี่เลขขันน้ำมนต์มี
ศูนย์แปดสี่
มีศูนย์เก้าแล้วก็แปดสี่แล้วก็เจ็ดห้าครับ
ขันน้ำมนต์มีศูนย์เก้ามีแปดสี่ก็มีเจ็ดห้า
อืม อันนี้ผมเขียนใส่ซื้อหรอกผมเขียนตัวกลับให้ซื้อๆนี่ตัวนี้ผมเขียนใส่ซื้อๆเก้าสี่นี่
เอา
นี่เพราะว่ามันมีอยู่น้ำกันล่ะ
จ้า
นี่ละ เลขตัวเต็มๆคือพ่อโสจับให้คือศูนย์เก้าสี่
ที่ขันน้ำมนต์มาศูนย์เก้า
ศูนย์แปดสี่ศูนย์
ศูนย์เก้าแปดสี่เจ็ดห้า
เจ็ดห้าครับ
เจ็ดห้าเจ็ดห้า
ส่วน ในใจพ่อโสมักชุดใดครับ มักตัวใดสองตัว
ในใจพ่อโสมักเลขสองตัวคือมักตัวนี้ศูนย์เก้า แต่สิไปหาซื้อทางใดล่ะพี่น้องเอ้ย
เลขสามตัวก็สี่เจ็ดห้าสี่เจ็ดเก้า
ไปทางใดเขาก็อ่านเบิดแล้ว อันซื้อก็ซื้อ แต่สามตัวพ่อโสมาตัวนี้เด้อพี่น้องนี่ สี่เก้าศูนย์
สี่เก้าศูนย์ สี่เก้าศูนย์
มักตัวไหนกับพ่อโส
สี่เก้าศูนย์
สี่เก้าศูนย์
แม่นครับ
เพราะหยังพ่อโสคือว่ามักสี่เก้าศูนย์ครับ
เพราะว่าที่พ่อโสนั่นนั่นพ่อโสมักนี่คือว่าพ่อโสนี่ฝันฝันว่าได้ลูกน้อยนำ
ครับ
ไอ้เพราะว่าฝันว่าเขาเอาเด็กน้อยมาทิม ไอ้พ่อโสกันทิมผู้แรกพ่อโสก็ว่าอยากได้พ่อโสก็เอาบัดนี้เพราะว่ากับฝันเห็นแม่นำเห็นอัน เห็นผู้เฒ่าน่ะ อันแม่เราอายุแม่เราอายุอันเก้าสิบสี่ปี
อืม
พ่อโสก็เลยเอาผู้เฒ่ากับเก้าศูนย์ฝันเห็นแม่นำว่าฝันเห็นนั่นผู้เฒ่าอยู่บ้านเนี่ยไปนำนี่
ขออนุญาตเด้อพี่น้องเอฟ
เออเดี๋ยวผมพอ
ซีมันอยู่หนทางพอดี
พอ เออพอโสสิเขียนไอ้ใส่ให้อีกตัวเด้อเพราะว่าเลขที่พอโสมักที่สุดนี่คือตัวนี้ล่ะครับตัวกลับมันนี่ตัวกลับคือศูนย์
จ้า
เก้าสี่นี่ละนี่เลขเลขคือพอโสมักมักหลายที่สุดคือ
เอาบอกมาเลยได้ยินอยู่
นี่มักหลายที่สุดคือตัวนี้พอโสมักแม่ไก่แล้วมักตัวนี้พอโสตัวนี้พอโสมักแม่ไก่แล้วมักตัวนี้พอโสตัวนี้
คือมาคนละตัว
มันก็ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันแต่ตัวกลับ
ครับมันตัวกลับครับ
เออศูนย์สองเก้าน่ะ
ครับจะเป็นเลขตัวเดียวกันเนาะพระโสเนาะ
อันอันนี้คืออายุ
ศูนย์สองเก้าเลขตัวเก้า
อันนี้คืออายุไอ้ย่ายคือคือ
แล้วก็ เลขตัวใหม่แล้วกันแล้วมันมาศูนย์เก้าแล้วก็
คือแม่พ่อโส
ครับผ
แล้วเ
แปด
ม
พิ่นเพิ่นได้อายุเก้าสิบสี่ปีเพิ่นเพิ่นตายนะ
สี่แปดเจ็ดโอ้แปดสี่แล้วก็ เจ็ดห้า
ครับ
เออผมผมก็เลยมาศูนย์เก้าสี่
ครับ
อันนี้คือเลขแม่กายเลขอันนี้คือเลขขันน้ำมนต์ครับมันตรงกันครับเลขขันน้ำมนต์ครับเลขตัวนี้
เออมันมาจังสั่น
ศูนย์เก้าเก้าศูนย์
แมนครับ
ศูนย์เก้าเก้าศูนย์นี่ตรงเป็นเป็นเลขขันน้ำมนต์บ่พ่อโส
แมนครับเลขขันน้ำมนต์เอ้เก้าสี่สี่เก้าตรงกับเลขตาราง
ครับ
ครับศูนย์ศูนย์เก้าศูนย์เก้านี่เก้าศูนย์นี่คือตรงกับเลขไอ้แม่ไก่ฝัน
โอ้
ครับ
ครับนี่แหละแนวทางมีสามแนวทาง
อืม
ว่า
สำหรับมือนี้เนาะ
ครับ
เออเออไข่เลยล่ะ
ส่วนเลขพ่อใหญ่มาบอกแม่กายยังเป็นตัวเก่าอยู่แม่นบ่ครับ
แมนครับทั้งเป็นตัวเก้าครับตัวนี้ครับเนี่ยหนึ่งเก้าศูนย์เออศูนย์เก้าเลขเลขแม่ไก่นะ
หนึ่งศูนย์เก้าบ่ครับ
แมนครับหนึ่งศูนย์เก้าเล่าสิเว้าต้นต้นตาตาเล่าออกจากโรงพยาบาลมาพุ่นละเท่าเดี๋ยวนี้ล่ะ
เนี่ยขึ้น ศูนย์สอง
หนึ่งศูนย์เก้า
คือเลขตัวนี้ครับ
น้ำมันก็มา
อันนี้ที่
แมน
ศูนย์
ที่ผีโรงพยาบาลมาเขียนให้
เก้า
แมนครับผีโรงพยาบาลเขียนให้เบ้าว่าไปซื้อในร่างคนบอกไว้ยังสิไหม
นะครับ ครับ
นี่แหละ
หนึ่งศูนย์เก้าเนาะอันนี้ตัวเลข
หนึ่งศูนย์เก้า วันนี้เลขขันน้ำมันมันมันมาตรงกันอีกศูนย์เก้า
มาตรงกันนี่หรอกกับเด็กกันมันให้อัน
ครับ อันนี้เลขพ่อโสฝันเห็น
เอามาจากโรงพยาบาล
แม่คือฝันเห็นนั่นยายเฒ่าเนี่ยยายเฒ่าอยู่เฮียนเนี่ยล่ะแม่แม่อยู่เฮียนเนี่ย
เก้าหนึ่งศูนย์เก้า
เพิ่นอายุเก้าสิบสี่ปีเพิ่นเสีย
ครับ
เพิ่นตายพ่อโตก็เลยตีใส่ศูนย์ศูนย์เก้าสี่
แม่น
นี่ล่ะ
จ้าจ้าจ้า
ได้มาเป็นเลขตัวเดียวกันชุดเดียวกัน
เออมันเป็นโรคตัวเดียวกันเรื่องทั้งสามล็อกเลย
ทั้งสามล็อกทั้งขันน้ำมนต์
แมนครับ
นะคะ
เก้าศูนย์ศูนย์เก้านี่ทั้งสามล็อกเลย
ตัว
สรุปเมื่อหวยออกนี่มีเท่านี้เห็นบ่แนวทางพ่อโส
มีเท่านี้ครับ นี่ อันนี้ผมขยายออกซื่อๆอันนี้คือว่าเลขเลขเลขหวยนี่
เดี๋ยวเออ ยินบ่
มีหนึ่งตัวนี้แล้วก็สองตัวนี้สามตัวนี้สี่เก้านี่ผมกลับไปซื้อ
เออ
ครับ
เก้าสี่นี่กลับไปซื้อ
สามตัวมีสี่เก้า
นั่นละ
คือตัวเลขแนวทางมือนี้
เก้าสี่เก้าศูนย์
แมนครับ
มีแค่นี้บ่มีอีกชุดเต็มเพราะมือนี้มือหวยออกแล้ว
เออ
ครับมือนี้หวยมือหวยออกแล้ว
เนาะครับ ที่วงกลมให้ก็มีสี่
นะ
ครับ
เก้าศูนย์
ครับ
ศูนย์เก้าสี่เนาะ
ครับ
ถ้าสองตัวเดี๋ยวพ่อโส
แล้วก็
ครับ
เน้นๆสอง
ถ้าสองตัวนี่ศูนย์เก้า
ศูนย์แปดศูนย์แปดเก้า
ศูนย์เก้ากับเก้าสี่
ศูนย์เก้า ศูนย์เก้ากับเก้าสี่
แมน เก้าสี่ศูนย์เก้าเก้าเก้าสี่
เท่านี้เนาะที่เน้นเน้นมือนี้
แมนครับ ครับ
เอาพี่น้อง เอฟซีก็ฟัง
ครับก็ฝากออกบอกอันแอดมินเนี่ยนะครับ เพราะว่าขันว่ามาตาเศร้า กาสิว่าเห็นพอโสพอโสสิไปธุระมื้อนี้
อืมครับ
เออคันนั้น คันเห็นอยู่ไสคันคันคันคิดว่าสิมาเนี่ย
จะมีแอดมินหลายช่อง
ทาง อันมีหลุมหลายๆก็บ่ต้องให้มันมีดอกหลุมน่ะมาโลด
โหลดมาเลยมาครับ
<laughs> โลดมาโลดแต่ว่าสวยอีกจักหน้อย
นี่พ่อโสเอาลงไว้กัน
เออ
เอาลงไว้กันตัวเลขเอาลงไว้กันครับ
เออ ครับ แต่ว่าสวยอีกจักหน้อยนี่พอโสสิไปธุระ
ครับเอาเอาพี่น้องที่แคปหน้าจอตามนี้ได้ครับตัวเลข
ครับ เออ เออ เออพอโสก็บอกผ่านเอดมินคนมาก่อนไปถึงคนหลัง
อืม
แต่ขันมาสวยก็นั่น อาจสิว่าท่านพอโส
ว่าท่านพ่อโสสิไปธุระตี
พอโสสิไปธุระในเมือง
อ๋อแถวอุดร
เออ ครับบ่แม่นไปหนองหานนี่ละ
อ๋อ
ไปธุระ อ่า
จ้ะ
แต่มื้อเช้าตา ตารู้สึกว่าตาตื่นขึ้นเท่าเดี๋ยวนี้พอโสยังบ่ทันได้เช้ารับโทรศัพท์อยู่แต่ว่าปวดหัวแล้วนี่
โอ้ ดีใจน้ำพี่น้องเอฟซีเพิ่นก็อยากได้เนาะพ่อโสเนาะ
แม่น แม่นแม่นเพิ่นอยากได้ก็ปล่อยให้เพิ่น ก็บ่มีแนวว่าแอบแฝงบ่ได้ว่าไปเอาของผู้นั้นผู้นี้บ่ได้ไปนั่นดอกก็มีแต่เลขเจ้าของฝันนี่ล่ะ
เอาแม่ไก่ขออนุญาตนั่งนี่จักหน่อยพี่น้องอยากเห็นหน้าแม่ไก่ว่าซั่น
ครับ ก็เบิ่งแต่แนวทางว่า
มาแล้วอีหลีบ่ว่าซั่นแม่ไก่เราอยู่ดีสำบายแล้วบ่ว่าซั่น
อืม สำบายแล้วผ้าปีนผู้ได้ห้าร้อยคันแล้ว
อืม
โอ
เออโอ้
เอาเอาดีใจนำแม่
อยู่
้
ไก่ก็แข็งแรง
เออ
ไอ
แล้วเด้อพี่น้อง
อยู่วัดอัน
ไปปีนภู
หยังก็ล่ะ
ประธานน้ำย้อย
วัดฟ้าน้ำย่อยอยู่ร้อยเอ็ด
อืม นี่เด้นี่เด้นี่นี่เด้ได้มานี่
ได้ข้านขึ้นเรา
นี่ วัดผาน้ำย้อยไปเที่ยวหมู่บ้านนี่
ได้ข้านขึ้นเอาที่แม่ไก่
ได้ข้านขึ้น
ข้านขึ้นแล้วครับ
ว่ามันจะขึ้นว่าอะไรบัดลงมาบัดสั้นจริงนี่ป้าก็สิลงได้บ่ล่ะว่าซะ
ตอนแรกว่ามันแม่กายสิตายบัดนี้ว่ามันแม่กายสิตายยี่พอโสที่สิตายก่อน
พอเยซูสิเป็นผู้ตายลง
เออ ขึ้นบ่ไหว
ขึ้นบ่ได้ ลูกชายเป็นผู้ไทยใจจีบให้อยู่ทางเทิงเนาะ
มันสูงเนาะ
ครับ
เป็นไงล่ะแม่แต่ลูกชายว่าจะขึ้นมาฮอดบ่ล่ะจังว่าว่ากูจะคอยข้านขึ้นไปตัวจังเนาะ
เงา นะครับเด้
อืม
อยากไปเบิ่ง
อขอรับโทรศัพท์
จ้า
แม่
ครับ
กันเด้อ
ซั่นน่ะ
ครับ
จ้า
เออแจ้งนี่มันดัง
เอาเอาเส้นครับ เดี๋ยวให้แม่ไก่นั่งแท่นบัดนี้
กูก็อยากขึ้นเนาะซั่นน่ะกูจะขึ้นไปลองเบิ่งซั่นน่ะกูจะขึ้นได้บ่ล่ะกูต้องข้านมาลงกูจะคอยข้านลงเอาว่าซั่นเนาะ
อืม
ขึ้นไปสุดยอดธาตุนะ
แม่นครับ
ยอดธาตุเลยขึ้นไปสุด ตอนนี้ขึ้นลงไปใต้
แม่นครับพอโส
โขดหินไอ้ที่ว่าฟ้าที่ว่าน้ำย่อยนั่น
เราอยู่ครับ
ลงไปบันไดแต่ว่าจะขัน
แม่กายเพิ่นเนี่ยเพิ่นลงยูทูบ
สั้นจริงดิ่งว่ามันจะขึ้นมาบ่ได้อีกเด้น่ะ
อยู่ครับเพิ่นยังบ่ได้ว่า
อืม
พระเยซูว่าเจ้า
ผู้จักเขียนเอาเด้อครับเด้อบอกสิบอกเดี๋ยวนี้ล่ะเลขขันน้ำมนต์แม่กายเราบ่ใครฮู้ทอของพ่อโสดอกเพราะว่าเพิ่น
คอยขึ้นไปเด้อเจ้าเจ้าจะเดี๋ยวลงมาเด้อว่าซั่นมันเดี๋ยวลงมาบ่ได้เด้ มันสูงอีหลีสูงสูงสูง เดี๋ยวลงไปล่างเลยตั้งแต่คือละ
ครับครับ
เดี๋ยวแต่เฮียนหน่อยหลังท่อนี่ล่ะ
ครับเดี๋ยวกันเด้อผมสิบอกความกันเด้อเดี๋ยวกัน
หลังเฮียนมีแต่หลังท่อนี่ล่ะอันเดี๋ยวลงมาล่างอ่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ครับ
เดี๋ยวลงมาวันไหนย่านปุ๊บปั๊บลงแม่ย่านมันวิ่งหงายหลัง
ครับเอ่อรอเด้อผมสิบอกทั้งสองเครื่องพร้อมกันเด้อ
มีแต่ ข้านขึ้นหน้าอย่างเดียว
เลขขันน้ำมนต์คือ
พูดถึงสุขภาพร่างกายของแม่ไก่ตอนนี้
ศูนย์เก้าตัวตัวของแม่กายละ
จะให้แน่อยู่ดอก
กับปกติแล้วบ่ครับ
เออศูนย์เก้าแล้ว
ปกติ
ใช่น้อยอยู่ดอก
ก็ แปด
ดีขึ้นกว่าเก่า
บางออก
สี่เจ็ด
หลายเติบบ่ครับ
แม่น
ห้าครับมีซ้ำนี่ครับ
พอออกมาจากโรงพยาบาลไม่มาปวดหัวปวดหัวลงก็ลงฟาดพื้นเนาะ
ครับ
ครับ
ทุบลงฟาดพื้นว่าเจ้าของลงย่ำไหน
ครับ ครับมีซ้ำนี่แหละครับสามตัวกระจับเอา
บ่รู้จักว่าเจ้าของล้มซ้ำ
ครับ
ศูนย์แปดเจ็ดศูนย์แปดเก้าแล้วก็ศูนย์เก้าห้าแล้วก็ศูนย์
จนว่าหมอสิไปออกซิเจนใหญ่มาใส่ปากใส่คอให้เนาะจนว่าฟื้นขึ้นมาจังว่าบ่ได้ใส่
เก้าเจ็ดครับให้เขียนเอาเด้อนั่นละในมีซ้ำนั่นละ
ว่ามันสิบ่ขึ้นไปเมียงว่าอ่อนเอเด้ว่าซั่นนี่
ครับ
ครับ
แม่ว่าซั่นว่า
ครับศูนย์แปดห้าศูนย์แปดเจ็ด
หมอว่าหมอมาถามแม่ยามมื้อเช้า
ศูนย์เก้าเจ็ดเออ
อยู่แม่เมื่อคืนนี่แม่เป็นหยังว่าซั่นไปตอบให้เขาอย่างจริงจริงจริงใจแม่บ่ได้เป็นหยังจักเที่ยเลยล่ะว่า
เออคันที่เล่นสองตัวคันติดศูนย์ก็ ศูนย์เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ห้า ศูนย์สี่มีแค่นี้ครับ
แม่ก็นอนอยู่เทิงเตียงซื่อๆนี่แม่ก็บ่ได้เป็นหยังพี่พะนะเบิ่งเจ้าของกันตายอยู่ตารางของเขาเอาขึ้นมาเตียง
ครับ ครับเขียนได้เขียนได้แล้วเบิดละไปเพราะ
หมอฟาดพื้นลงไป
ครับ
ว่าสายกับเขาอีกผมจะรับมู่ไหม
ยืนยืนถ่าพ่อใหญ่นี่ล่ะ
บัดนี้แม่ไก่มื้อนี้มื้อหวยออกแล้วเว้าเรื่องที่อ่า
ครับเออขันพ่อแล้วก็ว่างสักคนผม
บ่พื้น
อยู่โรงพยาบาลบัดนี้ที่
จะรับมู่ไหม
โอ้
ผีมาเขียนเลขให้ตัวใด
เพราะว่าเดี๋ยวนี้
เออ
นะครับ
เขามาทียิบเลย
ผีโรงพยาบาลมาเขียนเรียกให้กันหนึ่งศูนย์เก้า
ครับ
มาเขียนให้ตัวแดงจึ้งครึ่งออกไปซื้อในเด้อหลานหนึ่งศูนย์เก้าพะนะ
ครับสวัสดีครับ
ก็เลยได้มือไปกำเอาน้ำเหล้า
ครับ
ก็เลยไปกำเอาผีผู้เฒ่าดอก
มีศูนย์เก้า
ผีอยู่ห้องนั่นล่ะอยู่ห้องที่แม่กายนอนนั่นล่ะ
แปดสี่ เจ็ดห้าครับเขียนไว้เลยขัน
ครับ
ผีอยู่ห้องนอนนั่นล่ะ
น้ำมนต์
บัดนี้พ่อใหญ่มาบอกบ่ครับตอนอยู่โรงพยาบาล
พ่อใหญ่เราก็ว่า
ถ้าเลขสามตัวก็เลขศูนย์ใส่ข้างหน้าเด้อ
พ่อใหญ่เราก็มาอยู่ มือไปมือไปเบิ่งไปเวียมันไปจ้างหมอลำไปเล่าขึ้นหมอลำเด่นน่ะ
ใส่ใส่เลขศูนย์ใส่ข้างหน้า
เห็นเล่าอยู่แต่ว่าไม่มีผู้เห็นนั่นแม่ไก่ดอกแม่ไก่เห็นผู้เดียว
มี มีศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์สี่ ศูนย์อะไรนี่แหละ
โอ้ติครับ
เราเป็นนางโยกอยู่เงี้ยนเราแล้วเรา
มีศูนย์
ขน
มี
ยางบ่ได้
หัวลุก
ศูนย์เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์แปดแล้วก็
เราคนพิการขาเนาะ
ครับขนหัวลุก
ศูนย์สี่ศูนย์ห้า
แม่นเรานางโยกอยู่เดินไปบ่ได้เราก็นั่ง
ครับ
บอกตอกงอกงอกงอกนั่นล่ะ
ถ้าบอกเยอะมันก็ถ้าบอกเยอะมันก็จะไปเยอะ
เห็นเราอยู่เข้าไปในเงี้ยนแต่ว่าเป็นกินถูกเด้
เลาบอกเลขตัวนี้งวดใด
สามตัวก็
เลาบอกเลขบ่งวดนี้แม่ไก่
ศูนย์เก้าสี่ศูนย์แปด
อันหัวนี้เราก็ว่าให้ซื้อไว้ตัวเก่าหั่นล่ะ
เอศูนย์เก้าสี่ศูนย์แปดสี่ศูนย์เจ็ดสี่
ให้ซื้อไว้ตัวเก่าตัวใดล่ะแม่
แม่น
ศูนย์เก้า
ไก่
หนึ่งศูนย์เก้าหั่นล่ะตัวเก่าหั่นล่ะ
สี่ศูนย์เก้าห้านี่แหละ
หนึ่งศูนย์เก้า
มันมันอยู่ในล็อก
แล้วว่ามันก็มาตรงก็เลยคันน้ำมนต์เขาพอดีเนาะขันน้ำมนต์เขาก็มาศูนย์เก้าเนาะ
หกตัวเนี่ย หกตัวมันมี มันมีศูนย์
ขันน้ำมนต์ก็มาแล้วแม่นบ่แม่ไก่
มีเก้า
แม่นมาแล้ว
มีแปดมีสี่มีห้าเนี่ยให้จับ
ที่พ่อโสเขียนให้น่ะมัน
จับเอาว่า